ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Guardian นั่นเองนะครับหลังจากที่เราตามล่าหาน้อง Makima นะครับน้องๆพี่แคทก็ยังไม่ได้เลย และวันนี้นะครับพี่แคทก็จะมาตามล่าใน EP 2 นะครับก็คือมีอยู่ 2.7M นะครับสำหรับแต้ม Chainsaw Man Event และวันนี้พี่แคทก็จะมารีวิวนะครับตัวละครอย่าง Hajun นะครับว่ามันโหดแค่ไหนแล้วก็ artifact ของเขาเนี่ยแนะนำว่าเป็น buff อะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวน้อง Hajun นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ summon กันเลยนะครับน้องๆว่าเราจะได้ไหม2,700,000แต้มนะครับไป โอเค เดี๋ยวเราจะอัญเชิญอภิมหา auto click ออกมานะครับน้องๆแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ ยาวๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ ดูนะครับว่าจะออกหรือไม่เราจะไม่ดูการันตีแล้วนะเราจะดูแค่แสงของมันนะครับน้องๆว่ามันจะออกไหมโอเค ไปกันยาวๆ2,700,000แต้มนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าไป เยอะๆเบรกสักนิดนึงเบรกสักนิดนึง เดี๋ยวจะน้องๆว่าพี่แคทไปแอบสุ่มมาเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่แล้วนะตอนนี้ก็คือสุ่มแบบเรียวๆเลยนะน้องๆก็คือฟาร์มมาแล้วก็ดูนะครับแล้วก็สุ่มแบบเต็มที่ตอนนี้ก็เนี่ยเหมือนเดิมนะ 6,000 เดี๋ยวเราจะปิดไว้แล้วเราก็ สุ่มไปเลย ยาวๆไปก่อนที่จะไปรีวิวน้อง Hajun ซึ่งบอกได้เลยว่า OP มากๆแล้วใครที่ใส่ artifact ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวพี่แคทจะบอกนะว่า artifact ของ Hajun เนี่ยเหมาะสำหรับอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันยาวๆเลยนะว่ามันจะออกไหม โอ้โห bug อีกแหละ ไปกันต่อ2,700,000แต้มนะครับน้องๆจริงๆน่าจะทำแบบใหม่ได้แล้วนะบ่นทุกคลิปนะครับบ่นทุกคลิป <laughs> บ่นทุกคลิปนะครับแต่ว่าก็เล่นเหมือนเดิมนะน้องๆสำหรับเกม Anime Guardian เนาะก็เกมมันดีทำไงได้นะครับ ไปยาวๆไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับถ้าออกมันอาจจะมี cutscene หรือไม่มีก็ได้นี่พี่แคทก็ยังไม่เคยได้เนาะ ซึ่งก็ดูจากสีเอาละกันนะครับเพราะว่าสี Heaven เนี่ยมันเป็นสีทองเนาะ สี Heaven มันจะเป็นสีทองนะครับตอนนี้ก็มีแต่สีชมพูออกนะครับ จะ bug อีกแล้วไหมไม่ bug โอเค ยาวๆไปเลยทีนี้ มีแต่สีชมพูออกนะฮะ 0.0045% พี่แคทก็เคยเปิดได้แล้วนะครับ อย่างตัวอะไรอย่างหวังลิ่งนะครับ คือน่าจะใช้ประมาณเกือบ10 ล้านแต้มได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีการันตีเนาะ บั๊กอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปก่อน โอเค แล้วก็เหลือเท่าไหร่แล้วนะ เหลือ2 ล้าน ตอนนี้ใช้ไปประมาณ600,000 แต้มนะครับน้องๆ ไปกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับ น่าจะยังไม่ได้แหละ โอ้เพราะยังไม่เห็นสีทองนะ ถ้าเห็นสีทองคืนมาแล้ว หรือว่ามันมี cutscene พี่แคทจำไม่ได้ว่าหวังลิ่งนี่มี cutscene ไหม แต่เหมือนจะมีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเลยนะฮะ ไปยาวๆ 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 Oh my god มีแต่สีชมพูออก อุ้ย ลืมไปนะครับน้องๆวันนี้ <laughs> เดี๋ยวโอเค ลืมเปิดโชคนะก็ว่าอยู่ว่าแปลกๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโชคก่อนนะน้องๆ พอดีว่าเรามีพวก lucky อยู่นะ โอ้โห เสียดายเลยนะ เสียไปประมาณ 6-7 แสนแต้มแล้วน้องๆ โอเค เปิดโชคเรียบร้อยแล้ว บูทเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 8,000 โล แต่ว่าก็ยังต้องฟาร์มกันต่อนะฮะ ไปยาวๆนะครับผม โอ้บักอีกแล้วเหรอ อย่าเพิ่งบักอย่าเพิ่งบัก ตึ๊ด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 คือมันเปิดได้ยากมาก แต่ว่าตอนที่พี่แคทได้ตัวหวังลิ่งนี่ก็เกือบ10 ล้านนะ แสดงว่าตอนนี้พี่แคทก็ยังไม่ได้ครึ่งทางนะครับน้องๆ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เกมมันก็ชิวๆอยู่แล้วง่ายๆนะ ไม่ต้องซีเรียส อยู่ที่ว่าเราจะ AFK ได้นานแค่ไหนเท่านั้นนะครับน้องๆ ไปยะยะยะน่าจะเปิดได้เยอะกว่านี้นะ คือแบบ easy เลยนะ โอ้ my god จะเปิดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตันไปข้างหนึ่งนะตอนนี้ <coughs> โอ้โห Chainsaw Man อัปเดตหน้าน่าจะมีบอสใหม่นะครับน้องๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตนี้เนี่ย มันจะไม่มาใช่ไหมฮะ Heaven ตัวละครระดับ Heaven นะครับน้องๆ ใครที่ดวงดีก็อาจจะได้เร็วนะ แต่ว่าพี่แคทโคตรจะเกลือนะตอนนี้นะครับ 25,000 น่าจะได้การันตีแน่ๆนะครับ ดูจากทรงแล้วนะครับ ประมาณ 25,000 โลเนาะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไป โอเคครับน้องๆก็ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็2,700,000 แต้มนะครับเรามาดูกันว่า มันจะได้หรือไม่นะครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เหลือ 20,000 นะ และ มาไหม ตัวละครเฮเว่น และ มาเฮ้ยมาตอนไหนวะ What จริงปะเนี่ย และมานะครับ มานะครับน้องๆ Makima นะครับได้สักทีนะครับน้องๆได้วันนี้ไม่รู้มาตอนไหนนะโอ้โหมันเร็วมากจริงๆครับน้องๆไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเพราะว่า auto ไว้นะครับโอ้โห บอกเลยว่ามันแจ่มจริงๆนะครับ Makima Control Devil นะครับ ก็คือได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ยังไม่การันตีแต่ได้มาเอ๊ะทำไมมันเป็นเหรียญพี่แคทก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าไม่น่าจะ bug นะแต่ว่าพี่แคทไม่ได้ไปแลกนะเอาจริงๆไม่ได้ไปแลกเลยนะน้องๆหรือว่าอ๋อมันแล้วแต่เหรอมันน่าจะ bug แหละโอเคไหนๆก็ได้แล้วเราก็ล็อกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ล็อก โอเคล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่แคทก็ได้ Makima เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับขอที่จะไปอัปเกรดน้อง Makima ก่อนเลยละกันนะครับ โอ้โหคลิปหน้าได้รีวิวแน่นอนนะครับน้อง Makima ตัวละครที่พี่แคทสุ่มเกือบ5 ล้านแต้มนะครับโอ้โหมา โอเคไปพร้อมกันเลยนะฮะ เอาเป็นแน่นอนว่าก็ต้องเป็น เอ็กโซเดียเท่านั้นอยู่แล้วนะครับไป ยาวๆมาสักทีนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพียง2 EP เท่านั้นนะครับน้องๆก็ ชื่นใจเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าพี่แคทจะรีวิวเป็นยังไงเนาะเอ๊ะแล้วทำไมเป็น prototype เดี๋ยวนะ น่าจะ bug อยู่ โอเค ไปยาวๆ Exodia เท่านั้นนะครับสำหรับตัว Makima เนาะ โอเคได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Exodia แล้วเราก็ จะไป feed นะครับ feed ให้น้อง Makima ก่อนนะครับอันดับแรก ตัวละครครบสักทีนะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยนะแล้วก็ stat น่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์กัน reroll อไป รีไม่ได้เหรออ๋อน่าจะ นั้นอยู่โอเคเดี๋ยวเรา ยัง bug อยู่นะ bug หรือ lag เนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยมานอกรอบแล้วกันนะวันนี้เราก็อย่างที่พี่แคทบอกนะเราได้ตัว Makima เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ไว้เลยละกันนะครับน้องๆใส่ไว้เลยนะครับแล้วก็ นะครับ EP นี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่แคทจะมารีวิวตัวละครอย่าง Hajun ใช่ไหมครับ Hajun นะครับก็คือตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับใน meta นี้ก็ น่าจะโหด เกือบที่สุดนะครับแต่ว่าก็ ถ้าตาม tier list ก็ยังสู้พวก Makima หรือว่าตัวอย่าง Darkness Devil ไม่ได้แต่ส่วนตัวพี่แคทว่ามันค่อนข้างที่จะ OP นะครับโอเคเรามาดูที่ passive กันก่อนเลยว่า passive ของ Makima เนี่ยทำอะไรได้เอ้ยไม่ใช่ Makima นะ Hajun นะครับน้องๆ passive ของ Hajun เนี่ยมีทั้งหมด2 passive เนี่ยมันทำอะไรได้กันนะครับก็คือ อันแรกก็คือ Nihil Authority นะครับก็คือสร้างความเสียหาย 100% นะครับต่อบอสนะครับแล้วก็ stun นะครับศัตรูนะครับเป็นระยะ 2 วินาที แล้วก็จะทำ damage นะครับ100%ต่อศัตรูที่ติดสถานะผิดปกตินะครับ โอ้โหแล้วก็เมื่ออัปเกรดขั้นสูงสุดนะครับ จะมีโอกาส 1% ที่จะ สังหารศัตรูหรือว่าบอสเนี่ยทันทีเลยนะครับแล้วก็จะไม่สน การป้องกันของศัตรูนั่นเองนะครับต่อมาก็คือไทเคียวคุนะครับก็คือการโจมตีแต่ละครั้งนะครับจะเพิ่มความเสียหายให้ Hajun นะครับ 10% สูงสุดเนี่ยถึง 100% นะครับแล้วก็มีโอกาส 20% นะที่จะสร้างความเสียหายเป็น Dark Damage นะครับก็ไม่มั่นใจว่าในนี้คือ Dark Damage เนี่ยทำอะไรได้แล้วก็ Hajun เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่สนใจคือการ stun ใดๆทั้งสิ้นนะครับจากบอสนั่นเองเดี๋ยวขอดูที่ วิกิก่อน วิกิเนี่ยมันดูในไหนนะ ถ้าจำไม่ผิดพี่แคทลืมแล้วว่ามันดูในไหนโอเคช่างมันแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ OP นะน้องๆส่วน Artifact ของ Hajun นะถ้าพี่แคทเชียร์ก็คือจะเป็นตัวที่Green Bone นะครับก็คือทำ damage 150% ต่อบอสนะครับแล้วก็Reduce Active Skill Cooldown เพิ่มเติมนะครับ25% นั่นเองนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับก็คือจะทำให้โจมตีบอสแรงขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยว่า skill เป็นยังไงนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดู skill เลยนะครับไปโอเคครับน้องๆเรามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตวางตัวเงินกันก่อนแล้วกันเนาะโอเค นะครับก็ตัว Hajun เนี่ยวางอยู่ที่ 10,000 นะครับเดี๋ยวพี่แคทเปิดVisual Effect ก่อนนะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มี cutscene ปะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วเปิดเรียบร้อยแล้วแหละโอเค แล้วเราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ 2 ตัวนี้ก็คืออัพค่อนข้างที่จะเร็วนะ มีน้องๆถามว่าทำไมวางบูมาได้ 2 ตัวนะครับ ก็ใช้ ของที่เป็น Ancient นะครับ ใส่ให้กับบูมาก็จะวางได้ 2 ตัวแล้วพี่แคทมองว่ามันได้เงินเร็วกว่า โอเคเดี๋ยวเราลองวาง Hajun กันนะครับ Hajun นะครับก็วางอยู่ที่ 10,000นะครับ เป็นตัวละครที่ เอาเรื่องเอาราวอยู่นะน้องๆโอเค ตีเป็นแบบไหนเอ่ย ตีเป็น Circle นะครับ Circle AOE เนาะCircle AOE นะครับ แล้วก็ดูโมเดลกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ โมเดลโจมตีก็จะประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับน้องๆ ใครว่าเขาทำดูไม่ดีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องลองมาเล่นจริง ๆ นะ บอกเลยว่าของจริงนะครับน้องๆของจริงนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับโมเดลเอาเรื่องนะครับ อันนี้คือ skill แรกนะครับ อย่างที่พี่แคทบอกไปก็คือ passive ของเขาเนี่ยก็คือจะทำ damage เนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาตีบอสมากกว่า ส่วนDestroy Universe หรือว่า skill กดเนี่ยก็คือทำ damage 500%นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะอีก 500 นะครับ แล้วก็เหมือนโดนศัตรูทั้งแมตช์มาพูดง่ายๆนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยแล้วก็ค่าอัพรอบหนึ่ง10,000นะครับ โอ้โห แพงจัดนะครับ แล้วก็ 20,000 25,000นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าตอนเลเวลเท่าไหร่เลเวล5นะครับ ใช้เงินอัพ 30,000 จะเปลี่ยนท่าเป็น God Destroy God Destroy ก็จะตีเป็น Full AOE นะครับ โจมตีที่ 2.2 ล้านนะครับน้องๆ แต่ถ้าเวลสูงสุดล่ะ เวลสูงสุดโจมตีอยู่ที่ 3 ล้านนะครับน้องๆ นะอ่าฮะยะโอเค โอเค นะครับ ต้องเบียวเข้าไว้นะเกมนี้ 3 ล้านนะฮะ แล้วก็ Destroy ต้องมี cutscene เท่ๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า cutscene ของ Destroy จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ Destroy Universe นะครับ ลองกดกันเลยไป และนี่คือ เอา ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับน้องๆ <laughs> ปกติมันต้องปงปังปงปังตื่นเต้นกว่านี้นะ แต่ว่าโอเค เข้าใจได้นะครับ ยอมรับได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วกัน เนาะโอเค ประมาณนี้เลยนะน้องๆ ก็ damage อยู่ที่ 3 ล้านนะครับ ตัวละครอย่าง Hajun นะครับ ก็อย่าลืมไปตามหาในอัปเดตนี้กันนะครับ ก่อนที่จะมีอัปเดตหน้าก็คือบอสตัวใหม่นะครับแล้วก็จะน่าจะมี unit ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็น Chainsaw Man Part 2 เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และ EP หน้าแน่นอน Makima มาแน่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย